นี่ครับเดี๋ยวผมจะมาชีโต๊ดแพท
ยิง
มาตามมา
ไปเลยปีนี้เรา
เออแต่ว่าขายของจีนน่าจะขายดีกว่าไหมคะ
เฮ้ยชีโต๊ดนะชีโต๊ดชีโต๊ด
เก่งมาก
ว่าชีโต๊ด
อ๋อสำเร็จแล้ว
คราวนี้รับชีโต๊ดเป็นสำเร็จแล้ว มาเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้มีแขกรับ
เก็บก็ไม่ต้องอ๋อไอ้ที่ยิง
เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับวันนี้มีแขกรับเชิญชื่อคุณนนท์อะ ไอ้นนท์นะ
นัดล่วงหน้าเด้อ
ไอ้นนท์นะ
บีมยังไม่มาเลย
ด้วย
ยิงใหญ่ยิงใหญ่
เอากระจกมาทำไม คุณเอากระจกมาทำไม
น้องเฟิร์น
จะเล่น
ป้าพรชวนไปบ้านป้าพร
โอ๊ยเปื่อนเลอะ
คุณครับน้ำก้มไปข้างหน้าเลย
ปากยังลบ
วันนี้ ทำอะไร เราก็จะมีมาเรามารีวิวของเราก่อนดีกว่ากระโดดู
ต ม
กระโดดลงนะ
มาดูมาดู มันล่วงเลย
สุดยอดครับโอเค เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีแต่ก็ไม่มีภาพช้า
เจอภาพเจาะหยุด
เออเดี๋ยวภาพช้า
อันนี้ speed ใช่ไหมเนี่ยแม่ง speed ยังยังยัง ยัง
เฮ้ย
เอาโลตัสไปกิน โอ้ ปักเลย
คราวนี้มาแสดง
เอาขี้ไปกิน
มาแสดงบทเป็นเซาพาร์คกันดีกว่า
ไอ้เอาขี้ไปกิน
เฮ้ยคุณครับ คุณครับคุณครับมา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 เป็นเซาพาร์คกันนะอันนี้ขนม
ใบเฟิร์นไม่มาดูเหรอ
เดี๋ยวใครเป็นบัตเจอร์อีกครับ ใครคัสแมน
อันนี้อาวุธอาวุธ
บัตแมน
เครื่องบินตก
เอ้ยอาวุธเรา
เครื่องบินตก
เราเราจะเอาอันเนี้ย
ตึกอากาศยานนะ
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
ไม่ค่อยน่าดู
เฮ้ยเราเราต้องโจมตี
ไม่ใช่
เยี่ยมมาก
กินขนม แต่ถ้าไม่ตาย
เฮ้ยเขาไม่ไปปักหลังนี่
ยิง
กินกันหมด
เฮ้ยจ่าแพทอะ
เฮ้ยสามารถทำอะไรมันได้เลย
เจ๋งนะ
ยิงปืนกล
เฟล เฟลเฟล
เยี่ยมมาก
เฟลเฟล
กระโดดที
มันก็มีทิ้งระเบิดเลยนะ
เล่นเกมอื่นเป็นโปรแกรมเปลี่ยนโปรแกรมเปลี่ยน
ไม่ดูเหมือนที่ทิ้งระเบิดอะ
เฮ้ยเป็นโปรแกรมอยู่
โปรแกรม
อ๋อคุณแอนก็มามามา
ฮะมันไม่ทิ้งระเบิดมา
ไอ้บิ๊ก ลบทำไม
เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูเอ้าไอไอวิธี
เออไปช่วยเขาก่อน
ทีมงานออกไปก่อนทีมงานออกไปก่อน
ทีมงานครับออกไปก่อนแล้ว
ออกไปก่อน
อาจารย์ว่าหนู
เร็วเร็วหมูป่าทีมงานออกไปก่อน
ถ้าเรียกดิ้งไม่ไปอ่ะ
โอ้
ทิ้งสวยๆออกไปก่อนเลยครับ ไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
เกิดมีคำไม่สุภาพมาแล้วขอโทษนะ นี่นะ
ต้องคลิปนี้สำหรับ สิบแปด บวกนะ
อ่านี่มีรูปร่าง อย่างแรกใช้วงกลมทำ
ตากล้องครับ
โอ๊ย
แบบนี้นะ
โอ๊ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ขาติด
ตากล้องครับตากล้องครับ
แล้วก็
ดูนี่สิครับตากล้องอีตึ๊ด
แล้วก็ตรงนี้มาอีกอันนึงครับวงกลม
ฮะ
ทำแบบนี้นะ
ไข่เหรอครับไข่เหรอครับไข่เหรอครับไข่
มันไม่ใช่ธรรมดาครับใบใหญ่ด้วยครับ นี่ไง
นี่นะนี่แล้วดูนะครับไข่มันสปินไลท์ลาวได้เลย
ดูจะเป็นมีไว้เรามันมีไว้
สปินไลท์ไลท์
ครีมต้องเปลี่ยนสีด้วยครีมขอเปลี่ยนสีก่อน
มันไม่สปินแล้ว เออใช่เป็นสีเลยเอาเจียวเด็ก
นี่สีนี้
เดือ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 
เยี่ยมมากใครเล่นไหนบ้าง
เดือเดือ
ทำดีกว่ามิวอีก
เดือ
สีน้องบอก
นะพูดถึงมิวนะไปแนะนำตัวมิวก่อนนะ
โอเคครับนี่นะเป็นเป็นภาพของเจียวเด็กนะฮะ
ว่ามีอะไรอะไรบ้าง
เป็นคนใหม่จากกรมครับ
เจียวมิวครับเจียวมิว
นี่ อันนี้ชื่อเจียวมิวครับรายรายงานตัว
กระ กระเจียวเทียมครับมันใส่กระเจียวเทียม
ราย คุณชื่ออะไรครับ
มิวอะทุกคนครับแล้ว
คนนั้น
เออ
ก็ครับกรุณาดูรูปนี้ด้วยครับ
เออขอขอดูหน่อยครับกี่นาทีแล้ว
คิดคิดคุณตากล้องครับ
สี่นาทีนะฮะ
มานี่ก่อนมาดูภาพก่อน
แล้วเปลี่ยน
ไปดูให้ชัดกันเลยครับไปดูให้ชัดเลยครับ
ดูให้ฉันนะ
อุ้ยตากล้องโทษครับ
ยัง
อะไร
เดี๋ยวเขียนก่อนพิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อน
ไม่บอก
เดี๋ยวก่อนขอไข่อยู่ไหนวะ
แป๊บนึงไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วลบเลย
เอาผิด
ลบเลย
ลืมเปลี่ยนภาษา
วุ้นแปลภาษาเลย
ไม่ใช่ลืมเปลี่ยนภาษาไม่ใช่วุ้น
เฮ้ยบอกมาหน่อยนะ
อ่ะโคตรอ่ะลบแล้วนะครับ
โอ้ยแพ้เดี๋ยว เรือเรา
สร้างอะไรดี
คลิปทุเรศ
ยังอีก
อันนี้เป็นสัญญาณบอกกล่าวแห่งนักรบนะครับ
นักรบจุเล็ก
นักรบอะตอมเลย
นี่ครับ มันคืออะไรไม่รู้ผมก็สร้างสร้างไปงั้นนะ
แล้วบน
เดี๋ยวมองผ่านกล่องก็ได้มองไม่เห็น
ไม่ชินจะบอก
ไอ้นี่นะ ไอ้ไอ้คุณครับคุณหลบไปทางซ้ายหน่อย ไอเนี้ยไอเนี้ยไอ
จุเล็ก
ไอหน้าไอหน้าแบบเนี้ย ไม่ได้ให้มาทางนั้นหมายถึงไอ้ไทยเฟิร์น
อย่ามากวนพระบาทนะเดี๋ยวพระโลหิตจะไหลกับพระโอ
นี่นะครับคือโฉมหน้าอีตุ๊ดนะฮะนี่คือตุ๊ดจริงๆนะเป็นกระเทยนะเป็น
สวัสดี ไม่จริงค่ะไม่จริง
นี่เป็นผู้ชายดัดเสียงมาจริงๆจริง
ไม่จริง
ใส่กระโปรงด้วยเนี่ย
จริงจริงจริงๆครับ
มาดีแล้ว
เอ้ยคุณอย่าครับขอจบรายการเพียงเท่านี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ออกกำลังกาย